สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงๆ มื้อนี้ คุณตาก็มาพร้อมกับเสียงนก เสียงเรไรเนาะครับเนาะ เบิ่งหนู ผู้ เสียงสกุณาร้องอยู่เทิงกกหมากมะยมชิด จิบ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 อยู่เนาะ พร้อมกับเสียง โห มีอยากลมๆ มีครึ้มเมฆครึ้มอย่างใดท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทย เที่ยงนี้จะเอาอะไรมารีวิวหรือ เพิ่นว่า โห มื้อนี้มีคล้าแววมยุรา ท่านผู้ชม สวยงามนะ คล้าแววมยุรานี่ เป็นอะไรที่แบบ โห พอเบิ่งแล้วนี่ มันงาม มันงามนะ เบิ่งดูนี่ นี่ รูปลักษณ์รูปลายของเขานี่ เบิ่งดูท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ต้นใหญ่ต้นแม่เนาะ ต้นใหญ่ อันนี้ต้นแม่ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ต้นน้อย อันนี้ต้นน้อย คล้าแววมยุรานี่ ปลูกอยู่ไสกะสิงามอยู่หั่น ปลูกอยู่ที่ไหนก็จะเป็นมงคลอยู่ที่นั่น ว่าซั่น โห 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 ได้การคุณตาวิถีไทยเอ้ย มันเป็นความงามที่ธรรมชาติได้จรรโลงขึ้นเนาะ เบิ่งโน้นนี่ นี่ ต้นนี้ก็ดี สีสันของเขาสวยสดงดงาม ลายที่แบบเป็นคล้ายๆ กับว่าเป็นรอยด่าง แต่เป็นด่างธรรมชาติเนาะ เบิ่งโน้นนี่ นี่ คือเดียวกับมีจิตรกรเอกของโลกนี่ เอาสีมาแต้ม เอาสีมาทา เห็นบ่นี่ เบิ่งแค่ใบเดียวนี่ก็คุ้มค่าแล้วเนาะ แล้วใบอื่นๆ อีกล่ะ เบิ่งดูท่านผู้ชม โดยเฉพาะตัวนี้ นี่กำลังสิแทงช่อดอกออกมาใหม่ แทงช่อใบออกมาใหม่เนาะ เบิ่งดูนี่ท่านผู้ชมเอ้ย งามตระการตา ปลูกไว้ก็เป็นมงคล คล้าแววมยุรา ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ปาทิโททิโท เบิ่ง โอ้โห ผีเสื้อ ผีเสื้อ ท่านผู้ชม นี่ นี่ มาหากิน หรือว่ามาเจาะฟังคุณตาวิถีไทยเว้า เบิ่งหนู โอ้โห บ่ได้ย้านนะ บ่ย้านคุณตาวิถีไทยเลย บินอยู่ในสวนอันนี้แหละ หากินหาอยู่เนาะ เอา บินเข้ามาอีกบ่อนเก่าอันนี้ <laughs> ป้า ธรรมชาติสุดๆ เนาะ บางคนเพิ่นก็ทักทายเข้ามา คุณตาวิถีไทย ธรรมชาติมากๆ เพิ่นว่า <laughs> เบิ่งโน้นนี่ บินอ้อมไปอ้อมมานี่ แบบนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย คนเฮาเนาะ เลิกจากการงานมาช่วงพักเที่ยงก็ดี ช่วงแลงๆ เลิกงานก็ดีนะ หรือว่าช่วงเช้าๆ เนาะ มาฟัง มาดูธรรมชาติ ฟังเสียงนก เสียงสกุณา และก็ดูต้นไม้มงคล โดยเฉพาะมื้อนี้คุณตาวิถีไทย เอาคล้าแววมยุรามา อาจสิมีบางใบที่ดูแล้วมันอาจสิอยากมีรอยเผาไหม้เนาะ จากแสงอาทิตย์แสงแดดเห็นบ่ หรือบางใบก็อายุมากแล้วก็ค่อน หรือว่าชราไปตามกาลเวลาเนาะ ก็เหี่ยวแห้งไป ถืกแดดแผดเผาแน่ว่าซั่น ผู้จัดการโรงแรม นี่เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย คล้าแววมยุรานี้ ถ้าเอาไปปลูกไว้ที่กระถางหน้าป้ายโรงแรมนี่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เวลาที่แขกผ่านไปผ่านมา เวลาที่แขกเห็น เขาก็สิบอกว่า โห โรงแรมอันนี้คือมีแต่ต้นไม้งามๆแท้ คือมีแต่ต้นไม้ที่เป็นมงคลมาปลูกว่าซั่น โอ้ ไป ไทเฮาเข้าไปพักเบิ่งหนู ไปพักเบิ่งหนูโรงแรมนี่ ทางในก็บ่แม่นเต็มจึ่งครึ่งอยู่บ่ เพิ่นว่า แม่นอีหลีครับท่านผู้ชม ด้านในโรงแรมนี่ สิมีต้นไม้มงคลเป็นสวนนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผู้จัดการเพิ่นปลูกเอาไว้ เอาไว้สำหรับให้แขกที่มานั่งกินข้าวตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนกลางวันนี่ ได้เบิ่งได้แยงเนาะ เวลาที่กินข้าวไป แล้วก็เบิ่งต้นไม้มงคลไปพร้อมด้านนอก เพิ่นบอกว่านี่ที่พลิ้วไสวปลิวลมอยู่นั่นน่ะ คือต้นไม้อะไรเหรอ เพิ่นว่า แขกถามได้ โอ้ ผู้จัดการเว้า นี่แหละ คือคล้าแววมยุรา เป็นไม้มงคลครับท่าน ว่าซั่น โอ้ ได้การ <laughs> โอ้ คืองามแท้ ผู้จัดการ เฮ็ดแนวใดเนาะจั่งสิได้ เพิ่นว่าอยากได้เอาเมือปลูกเด้ เพิ่นว่า <laughs> ผู้จัดการบอกว่า วันนี้เลย วันนี้ที่ท่านจะเช็คเอาท์ออก อบรมสัมมนาประชุมวิชาการเชิงวิชาการเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวทางโรงแรมจะจัดต้นไม้มงคลให้คนละหนึ่งกระเช้า เป็นของชำร่วย เป็นของตอบแทน แม่นหยังจูกูอยู่ท่านผู้ชม เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว โอ้ ปีนอยู่เทิงฮั้วพู้น พู้น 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 ปะ โตบักใหญ่เนาะ ลายกักซาก ผู้ปานเสือ แมว แมว ธรรมชาติ แถวอีสานบ้านเฮานี่ก็สิมีทั้งหมู ทั้งแมว ทั้งนก ทั้งหยังเนาะ พาเดี่ยวมาอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไทยนี่แหละ บาดนี้เพิ่นบอกว่า วันนี้ผู้จัดการบอกว่าวันนี้เรามีกระเช้าต้นไม้มงคลที่จะมอบให้คนละหนึ่งกระเช้า โดยเฉพาะวันนี้เป็นคล้าแววมยุรา ไม้มงคลที่ท่านเห็นเมื่อตอนกลางวันนะ ที่ท่านเห็นเมื่อตอนกลางวันน่ะ ที่มีใบสวยๆ โอ้ ดีใจขนาดนะ ดีใจขนาด บอกว่าวันนี้ผู้จัดการว่าซั่น ตั้งแต่พวกเราไปจัดกิจกรรมนะ 100 ย่านเอ็ด เจ็ดย่านโรงแรมนี่ บ่เคยมีนะ บ่เคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคลเป็นกระเช้าของชำร่วย ขอบคุณลูกค้าเนาะ โห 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 เดี๋ยวเราจะให้คะแนน เพิ่นว่า คือโรงแรมนี่เขาสิมีการให้คะแนนโดยให้แขกนี่เนาะ เอาดาว หยิบดาวใส่ขวดโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราให้ 5 ดาวว่าซั่น ในเรื่องของการให้บริการลูกค้าประทับใจ หรือแม้กระทั่งตอนที่สิเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนี่ ก็ยังมีสิ่งที่สร้างความประทับใจให้อีกนะ โดยเอากระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นคล้าแววมยุรานี่นะ ต้นไม้มงคลสวยๆ นี่ มามอบให้อีกว่าซั่น ปาทิโธ สุดยอด สุดยอด เพิ่นว่า <laughs> บ่จักซะ ผู้จัดการก็มีการมีแผน มีการวางแผนโฆษณาโรงแรม โดยเอาป้ายชื่อโรงแรมนี่ติดอยู่ในกระเช้าของชำร่วยนะ โรงแรมและก็เบอร์โทร ต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ไส การประชาสัมพันธ์โรงแรมก็สิไปอยู่หั่น โต๊ะทำงานของผู้จัดการ โต๊ะนั่งเล่น ห้องรับแขกของผู้จัดการ กะสิมีป้ายชื่อโรงแรม พ่นสีไว้พร้อมได๋ ย้านเพิ่นแกะออกนะ <laughs> พ่นสีไว้ คือบ่หลุดบ่ลอก ว่าง่ายๆ ไป เป็นสีที่สิมีความคงทนถาวร บัดนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นายห้างทองเพิ่นก็บอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย คล้าแววมยุรานี่ ถ้าเอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรเนาะ ถางมังกรที่อยู่ในไอ้นั่นผมนะ ที่อยู่ในห้างทองนะ ห้างทองผมนี่ มันก็สิเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพิ่นว่า โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เดี๋ยวเอาตัวนี้ เอาตัวใหญ่ลงเนาะท่านผู้ชม อึ๊บ อ่ะ ตัวเล็กขึ้นมา จะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะว่าคล้าแววมยุรานี่ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม มีลายนะ มีลายสวยงาม เห็นบ่นี่ เวลาที่เขาพลิ้วพัดโบกกับลมนะ มีความสวยงาม เห็นแล้วก็อยากได้ เห็นบ่ แขกที่มาพักโรงแรมของผู้จัดการน่ะ อยากได้จัง ทำอย่างไรเนาะ เพิ่นว่า บัดนี้พอมาฮอด ห้างทองของผมนี่เนาะ ผมก็บอกว่าวันนี้นอกจากจะได้ทองที่มีคุณภาพแล้วนะ เรายังมีกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลพร้อม ว่าซั่น มอบแทนคำขอบคุณ โอ้โห ได้การ เอาแล้วปฏิทินล่ะ ปฏิทินไม่ได้อันนั้นเหรอ ปฏิทินก็จะจัดอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้แค่ครั้งเดียวเดือนเดียวจบเลยนะ หมดแล้ว <laughs> แต่ว่าต้นไม้มงคลนี่สามารถที่จะมอบให้ตอบแทนคำขอบคุณได้ตลอดนะ ทุกเมื่อเชื่อวัน ทุกครั้งที่แขกไปซื้อต้นไม้ ก็จะได้ ทุกครั้งที่ไปซื้อทอง แลกเปลี่ยนทอง และก็ขายทองนี่ ก็สิได้ต้นไม้มงคลอันนี้เนาะ เป็นกระเช้าของชำร่วยทุกครั้งไป ลาวว่า โอ้โห ได้การ ได้การ ผมบ่เคยจักเทื่อไปซื้อร้านทองมานี่เนาะ ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ฮู้จักคำว่าซื้อทองซื้อหยังนี่ แลกเปลี่ยนทองนี่ มีแต่ผีเสื้อ ผีเสื้อ นี่ ท่านผู้ชมนะ บินมาจับกกเก่าอีกแล้วเนาะ มีผีเสื้อนานาพันธุ์นะ บินมาเล่นอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไท ตั้งแต่ผมไปซื้อทองมานี่ 100 ย่านเอ็ด เจ็ดย่านทอง บ่เคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคล โดยเฉพาะนี่ คล้าแววมยุราอันนี้เนาะ ไม้มงคลนี่ โอ้ ขอบคุณมาก เถ้าแก่เพิ่นว่า เถ้าแก่ห้างทองได้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าซั่น อันนี้ถือว่าเป็นโครงการของห้างทองเรา ว่าซั่น เพื่อที่จะให้ตอบแทนลูกค้าบ้าง นอกจากจะได้รับรอง ใบรับรองมาตรฐานนะ ทองดีมีมาตรฐานแล้ว ยังจะได้ต้นไม้มงคลกลับไปปลูกด้วย ปะทิโถ ปัดมีคุณตาอันนึงเข้ามานะ ก่อนที่สิเข้าก็ต้องมีมาตรการป้องกันโควิดนะ มีเข้าคิวเข้าหยัง เว้นระยะห่างการเลือกทองนะ สวมหน้ากากใส่แมสทุกคน เพิ่นบอกว่า โอ้ย ผมนี่ได้ไปแล้ว คล้าแววมยุรานี่ แต่ว่าญาติมานะ มาแล้วเพิ่นบอก เพิ่นเห็นต้นคล้าแววมยุราอันนี้อยู่ในโต๊ะรับแขก เพิ่นบอกว่า โอ้ ผมขอซะ อันนี้ขอซะ เพิ่นว่า ขอซะ ผมสิเอาไปปลูกอยู่เฮือน เพิ่นว่าเอาไปปลูกอยู่เฮือน ผมก็เลย โอ้ จักสิเฮ็ดแนวใด ก็เลยเอาให้เพิ่นไป แต่ว่าก็มาซื้อทองอีกนี่แหละ เพิ่นว่า เพื่อสิได้ต้นไม้อันนี้อีก พอดีอยากได้ทองเพิ่ม เพิ่นว่า <laughs> <laughs> นายห้างทองก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ หัวหน้า มาตอนไหนก็ได้ตอนนั้น มาซื้อครั้งไหนก็ได้ครั้งนั้น เพิ่นว่า เออ ได้การ ได้การ <laughs> บาดนี้ โรงเรียนเนาะ โรงเรียน คุณครูเพิ่นเอาไอ้กระถางต้นนี่ คล้าแววมยุรานี่ยกเข้ามา เพิ่นบอกว่า นักเรียน วันนี้คุณครูจะพาลูกๆ นักเรียนวาดและก็ระบายสีต้นคล้าแววมยุรานะ ว่าซั่น เออ โอ้ วิถีไทยเห็นต้นคล้าแววมยุราแล้ว ก็รู้สึกว่าตะลึงพรึงเพริดในความงามของเขาเนาะ ในความงามของต้นคล้าแววมยุราอันนี้ เพิ่นบอกว่าคุณครูครับ ผมไม่เคยเห็นต้นไม้อะไรที่มันแปลกๆ แบบนี้ มองลายด้านหลังของใบ ทะลุมาถึงลายของด้านหน้า ซึ่งเป็นคนละสี แต่เป็นลายเดียวกัน ว่าซั่น ด้านหน้าจะเป็นลายสีเขียว ด้านหลังจะเป็นลายสีแดง ซึ่งมันมีความมหัศจรรย์มาก เพิ่นว่า คุณครูเห็นไหมนี่ นี่ด้านหน้าเป็นลายสีเขียว แต่ด้านหลังเป็นลายสีแดง ซึ่งเป็นใบเดียวกันนะ ทะลุเหมือนกับสามมิติ มองทะลุเข้าไป แต่คนละด้านคนละสี มันมีความมหัศจรรย์มาก ถ้าผมจะเอาต้นนี้มาเป็นต้นไม้เพื่อการอาชีพจะได้ไหมครับคุณครู ว่าซั่น โอ้ วิถีไทย ดีมาก ดีมาก บักหำบักหล้าคำแพงนะ คุณครูสนับสนุนนะ สนับสนุน แต่นะ คุณครูขอแนะนำให้เธอเอาต้นไม้เพื่อนๆ ของเขามาขายได้ไหม อย่าเอาแต่คล้าแววมยุรา อย่างเช่น คล้าขุนแผนนั่นนะ คล้าอย่างอื่นนี่ ต้นพลูหินอ่อน ราชินีหินอ่อนนะ หรือต้นราชินีด่าง นี่ หรือจะเป็นต้นนี้ นี่ กวักราชินี นี่ หรือจะเป็นต้นลิ้นมังกรดาบเงิน นี่ หรือจะเป็นต้นนี้นะ กวักพระพรหมนะ หรือจะเป็นพรหมออสเตรเลีย นกคุ้ม พญานกคุ้ม หรือจะเอา นี่ ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะ ต้นคล้าริบบิ้นนะ คล้าริบบิ้น แล้วก็หลายๆ อย่างนะ หลายๆ อย่าง เพื่อที่จะให้ลูกค้าของเราได้มีเลือกนะ ได้เลือกสวยๆ งามๆ นะ เลือกสวยๆ งามๆ เออ ปะทิโท ทิโท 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 เออ บัดนี้ เพิ่นบอกว่า คุณครูครับ ถ้าหากว่าผมได้ต้นอันนี้มาเนี่ย ผมก็จะมารวบรวมนะ ผมก็จะมารวบรวมเพื่อที่จะให้เป็นต้นไม้ที่มีความหลากหลาย อย่างที่คุณครูว่านั่นแหละเนาะ เดี๋ยวถ้าหากว่าผมมีโอกาสนะ ถ้าหากว่าผมมีโอกาส ผมก็จะเอาต้นไม้อื่นๆ ที่เป็นเพื่อนของเขานี่ มารวบรวมนะ แล้วก็จำหน่าย ตั้งแต่พวกใบกินใบ พืชผักกินใบ ต้นสมุนไพรต่างๆ ด้วย เพิ่นว่า โอ้โห คุณครูว่าดีมาก วิถีไทยดีมาก ถ้าเธอทำได้นะ 10 ปีผ่านไป วิถีไทยก็ไปรวบรวมต้นไม้ต่างๆ นะ โดยเฉพาะคล้าแววมยุราอันนี้นะ ที่มีความสวยงาม คุณครูก็เดินไปนะ ได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านขายต้นไม้มงคลอยู่แถวๆ ใกล้โรงเรียน ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล ไม่นึกว่าจะเป็นเธอนะ วิถีไทยนะ ดูสิ คล้าแววมยุราเธอนี่ สวยงามมากเลย ว่าซั่น คุณครูมาเปิดเบิ่งนะ คุณครูมาเปิดเบิ่ง วันนี้ผมจะมอบคล้าแววมยุรานี่ ในโอกาสวันครูเด้อ ครูเด้อ ว่าซั่น คุณครูไม่ต้องปฏิเสธนะ คุณครูก็เลยบอกว่า เอ้า ขอบใจหลายๆ เด้อ วิถีไทยเด้อ ให้เธออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ บักหล้าคำแพงเด้อ ว่าซั่น <laughs> ให้ร้านค้าต้นนี่หยังก็วิถีไทยไม้มงคลเธอนี่ เจริญก้าวหน้า ขายไปฮอดต่างประเทศพู้นเด้อ บักหำคำแพง ขายส่งทางอินเทอร์เน็ต ทางเว็บไซต์ ขายไปทางเคอรงเคอรี่ <laughs> วิถีไทยยอมือขึ้น รับพรจากคุณครูเนาะ ดีมาก วิถีไทยเฮ็ดถูกแล้ว อะไรที่ทำให้คุณครูเพิ่นมีความสุขได้เล็กๆ น้อยๆ เฮ็ดไปเนาะ บ่ต้องรอให้ร่ำรวยร้อยล้านพันล้านแล้วค่อยมา บางคนนะ เดินทางสวนทางกับคุณครูนี่ ฮู้จักอยู่ว่าเป็นคุณครูสมัยประถม สมัยเฮียน ไม่ยกมือไหว้นะ เสย ทำเป็นเสย ย้านละอายหมู่ ว่ามีคุณครูแต่งตัวมอซงมอซอเนาะ สมัยแต่เก่าแต่กี้ผัดเป็นครูผัดแต่งตัวผัดใส่ชุดสีกะกงกะกีผัดเท่สง่าเนาะ มีความสง่า แต่พอวิทย์เกษียณอายุราชการไปแล้วนะ ก็เป็นคนชาวบ้านธรรมดาทั่วไป เป็นแบบ แต่งตัว บางทีคุณครูก็แต่งตัวฮอต บางเทื่อก็มอซอธรรมดาทั่วไปเนาะ เป็นชาวบ้าน นักเรียนบางคนผัดมีฐานะมีหยังแล้วผัด บ่อยากไหว้ฮอดครูได้ อยากละอายหมู่ ย่างสวนทางมานี่ โอ้ ครูเธอนี่ อันนี้บ่ครูเธอสมัยประถม เพราะว่าหมู่ก็สิทักสิท้วง <laughs> เอา เฮ็ดถูกแล้ววิถีไทย เจอคุณครูที่ไหนก็ยกมือไหว้เพิ่นบ้างนะ โอ้ สวัสดีครับคุณครู ไปไสมาไสมาเนาะ ทักทายบ้าง <laughs> ในระดับมหาลัย มันก็สิเป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ ยุคเทคโนโลยี เวลาที่คุณครูเพิ่นสิสั่งงานสั่งหยังนี่ เพิ่นก็สิส่งเข้าไปในเมสเซนเจอร์ ในกล่องข้อความในอินบ็อกซ์ของกลุ่ม สร้างกลุ่มขึ้นมา หรือจะเป็นเกี่ยวกับไลน์เนาะ แอปพลิเคชันไลน์ เพิ่นบอกว่า พรุ่งนี้คุณครู อาจารย์ อาจารย์สิ ระดับมหาลัยต้องอาจารย์ อาจารย์จะให้พวกเธอได้ เก็บข้อมูลแล้วก็ศึกษารวบรวมเกี่ยวกับต้นคล้าแววมยุรานะ นักเรียน ว่าซั่น นิสิต นิสิต ห้อง B นั่น B นี่แหละ ว่าง่ายๆไป มันสิเป็นรหัส เพราะนิสิตนักศึกษามีหลายเนี่ย B นั่น B นี่ก็สิพูดหมายถึงว่าวิชานั่นวิชานี่แหละ A B C H อะไรก็ว่ากันไปตามห้องตามวิชาที่ คณะที่นักเรียนได้ลง คณะนี้นี่อาจสิเป็นเรียนเกี่ยวกับคณะพฤกษศาสตร์ วิชาเนาะ วิชาพฤกษศาสตร์ มีอยู่บ่วิชานี่ <laughs> เอกพฤกษศาสตร์ สาขาหยังก็ว่าไปละ <coughs> พรุ่งนี้เราจะมารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าแววมยุรา พวกเธอไปหาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ต ในอินสตาแกรม เฟซบุ๊ก ยูทูบ ที่มีคนลงไว้ หรือในตำรับตำราที่ว่าด้วยคล้า ต้นคล้าต่างๆ นี่ เอามา และโดยเฉพาะต้นคล้าอันนี้นะ เอาแต่ต้นคล้าแววมยุรานี่ หรือมีคล้าอะไรที่มันคล้ายๆกับเขาเนาะ เป็นญาติ เป็นวงศ์ตระกูลเขานี่ เอามาเปรียบเทียบ เอามาให้เพื่อว่าได้ฮู้จักกันว่า โอ้โห ผีเสื้อ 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 นี่ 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 บินเข้ามาใกล้ๆ นี่ นี่ ท่านผู้ชม นี่ นี่ ผีเสื้อ ปาทิโธ บ่ย้านคุณตาวิถีไทยเลยเนาะ ไปทางใดล่ะ ไปทางใดล่ะ รวบรวมถ่ายเป็นวิดีโอไว้พร้อมได๋ คนหนึ่งถ่ายวิดีโอ คนหนึ่งเขียน คนหนึ่งบันทึกนะ และก็ช่วงที่ไปสัมภาษณ์หาข้อมูลในชุมชนท้องถิ่นนี่ ก็ไปลงพื้นที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ปลูกไว้ในเฮือน หรือว่าเจ้าอาวาสเนาะ หลวงตาหลวงพี่ที่เพิ่นปลูกไว้ในกระถางในต้นไม้ในวัดเพิ่นน่ะ สัมภาษณ์เพิ่นหนู เพิ่นมีเวลาสัมภาษณ์ให้นัดหมายเพิ่นว่า อยากขอความอนุเคราะห์มาสัมภาษณ์ต้นไม้มงคลที่อยู่ในวัดอันนี้ โดยเฉพาะถ้าวัดใดบ่มีก็บ่ต้องเข้าไป ถ้ามีก็จั่งเข้าไป เพราะว่ามื้อนี้เฮาศึกษาเกี่ยวกับต้นคล้าแววมยุรา หรืออยู่ในเฮือนยาพ่อกำนัน อยู่ในเฮือนยาพ่อผู้ใหญ่นะ ผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่ ปราชญ์ชาวบ้านนี่เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งดู เว้าว่าต้นอันนี้เขาเรียกชื่อว่าอะไรเนาะ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอเพิ่นพร้อม ถ่ายวิดีโอเวลาเพิ่นเว้า เวลาเพิ่นให้ข้อมูล เอามาลงไว้เนาะ เฮ็ดเป็นเล่มไว้ แล้วก็บันทึกไว้ในวิดีโอ ในดีวีดี บาดนี้หลังจากนั้นยังบ่พอ อาจารย์เว้า เราจะบันทึกข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตนะ ในอินเทอร์เน็ต เพราะว่าหยัง เวลามีการสืบค้นข้อมูลนะ ทางไอ้อินเทอร์เน็ตนี่สิได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงโควิดนี่ ห้องสมุดบางห้องก็ปิดนะ อันเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด-19 ก็ต้องระมัดระวังเว้นระยะห่างทางสังคมนะ และก็มีการใส่แมส ล้างมือด้วยเจล ผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ มันยากนะ สิเข้าไปก็มีคนหลายก็บ่ได้อีก จำกัดคนนะ จำกัดคนห้องสมุด เพราะฉะนั้นเลยก็ลงในคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับแววมยุรานี่ ลงในอินเทอร์เน็ตเลยนะ แล้วก็ใส่อันนั้นเข้าไปว่าถ้าอยากฮู้เพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ยุคทันสมัย อาจารย์เว้า โอ้ ขอบคุณมาก อาจารย์ที่ช่วยรวบรวมข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับต้นคล้าแววมยุราอันนี้ บาดนี้อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย คล้าแววมยุรานี่ ถ้าเฮาเอาไปปลูกอยู่ไสก็สิเป็นมงคลอยู่หั่นเนาะ ปลูกน้อยปลูกหลาย ปลูกเอาไปขายก็ได้ เพิ่นว่าเป็นทั้งมงคล เป็นทั้งฟอกอากาศ เป็นทั้งเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ บาดนี้ถ้าผมจะเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนาะ คล้าแววมยุรานี่ เป็นไม้มงคลเสริมเสน่ห์ คนที่ได้ไปก็ต้องเป็นคนดี มีคุณธรรมนะ คิดดีทำดี บัดทิโธ เพิ่นมีบทสอนได้ รู้จักกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ วัตถุมงคลที่เฮ็ดจากคล้าแววมยุรานี่ก็จังสิมีฤทธานุภาพ <laughs> ขอบคุณอาจารย์ที่มีกุศโลบายเนาะ ก่อนที่จะมอบวัตถุมงคลอย่างต่างๆ นี่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มีแนวสั่งแนวสอน ให้ถือขัดปฏิบัติธรรมเด้อ ตามศาสนกิจของตัวเอง พุทธก็ไปเข้าวัดทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ถือศีลห้า ศีลอะไรก็แล้วแต่ คริสต์ก็ไปวัดฟังมิสซา ร่วมพิธีมิสซา ไปวัดไปโบสถ์ ทำบุญทำทาน ตามศาสนกิจของตัวเอง วัตถุมงคลก็จังสิดีเลิศ ช่วยส่งเสริม ได้การ ได้การ <laughs> อาจารย์ บาดนี้คุณยาย เพิ่นอยู่ร้านขายของข้างๆ โรงแรมเนาะ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นก็เป็นเสี่ยวเฮยกัน เพิ่นลงไปนะ คุณยาย วันนี้คุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาคล้าแววมยุรานี่ มารีวิวได้ ยายเอ้ย ว่าซั่น โอ้ ต้นงามขนาด ยายเอ้ย ว่าซั่น อยากได้ อยากได้แท้ๆ คุณตาวิถีไทยเพิ่นบอกว่าช่วงนี้น่ะ เคอรี่บางที่บางแห่งก็หยุดส่งนะ หยุดส่งของ บางเทื่อก็นอกจากพุ้นละ จังสิสถานการณ์ผ่อนคลายพุ้นละ เพิ่นว่าจังสิส่งมา อันนี้เพิ่นมารีวิวลงยูทูบ เวลาที่ผมแท็กไปข้างล่างนะ จะขายไหมคุณตา ว่าซั่น คุณตาเพิ่นก็สิตอบมาว่ายังไม่ขายครับ ว่ายังมีอยู่น้อยเดียว มีแต่เว้าแบบนี้ตลอด <laughs> คุณยายเราก็ยิ้มนะ ยิ้ม ยายเตรียมไว้ให้พวกเธอทั้งสองแล้วล่ะ ว่าซั่น คล้าแววมยุรากำลังผลิดอกออกใบสวยเลย ดูซิ ดูซิ ว่าซั่น ดูซิ ยายจะให้พวกเธอคนละ 10 ต้นนะ 10 กระถางนั่นแหละ ว่าซั่น โอ้ ดีใจขนาด ผู้จัดการกับนายห้าง พวกเธอก็เอาไปปลูกไว้ที่กระถางหน้าป้ายโรงแรม เอาไปปลูกไว้ที่สวนต้นไม้มงคล อยู่ในสวนต้นไม้มงคลของเธอนะ ที่โรงแรมนั่นแหละ แล้วก็นายห้างก็เอาไปปลูกใส่กระถางมังกรนะ ใส่กระถางมังกร แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นของขวัญชำร่วย เป็นกระเช้าของชำร่วย ต้นไม้มงคลให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองเด้อ ว่าซั่น โอ้ ดีใจขนาดเนาะ ดีใจมากสำหรับทั้งสองคนบอกว่ามาร้านคุณยายนี่ บ่ผิดหวังนะ บ่ผิดหวัง เพิ่นว่ามาเทื่อใดก็ดี คุณตาวิถีไทยนี่ พอเอามารีวิวแล้ว พอเราเห็นอยากได้ แล้วก็ไม่มี เพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิ กระเช้าของชำร่วย ติดป้ายชื่อโรงแรมเข้าไปด้วยนะ ป้ายชื่อโรงแรมแล้วก็ป้ายชื่อไอ้นี้เข้าไปด้วย เพิ่นว่าเวลาที่ไอ้แขกได้ไปนี่ เพิ่นบอกว่า ผมจะเอาไปทำเป็นกระเช้าของชำร่วย หรือว่าเป็นกระถางต้นไม้สวยๆ เอาให้ลูกค้าไปตั้งไว้ที่เคาน์เตอร์ หรือว่าโต๊ะทำงาน เพราะว่าน่ารักน่ารัก หลายคน บางคน คุณยายเอ้ย บางคนกับเพิ่นก็บ่อยากได้ต้นไอ้ เพิ่นก็บ่อยากได้ต้นอันนี้ ต้นคล้าแววมยุรา แต่บางคนก็อยากได้พญาเศวต เพิ่นว่า ก็ได้คือกัน ก็มีอยู่สำรองหลายๆ อย่าง เพิ่นว่าอันนี้ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ที่ผู้จัดการและก็นายห้างทองเอาไปเฮ็ดต้นไม้มงคลที่สิเป็นกระเช้าของชำร่วยเนาะ แต่เพิ่นก็สิปริ้นนะ พ่นสีชื่อห้างทองเพิ่นใส่ แล้วก็ชื่อโรงแรมใส่เข้าไปเนาะ เพื่อที่สิให้ลูกค้าได้เห็นได้ชัดเจนเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทางโรงแรมเพิ่นเอาไปเฮ็ด บางคนก็เอาไปใส่ลวดนะ ใส่ลวดห้อยไว้ ห้อยไว้ตรงระเบียงหน้าบ้านนะ ตรงชายคาก็มี บางคนเอาลวดที่เขาเจ้าเฮ็ดขายไว้นะ เอาไปห้อยไว้ก็สวยงามคือกัน เอาละเนาะ สำหรับมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่าคล้าแววมยุรานี่ ต้นไม้นี่ มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง พร้อมกับบทบาทของตัวละครที่คุณตาวิถีไทยเนาะสร้างขึ้น อาจจะไปคล้องจองกับคน แต่ว่าคุณตาก็บ่ได้เอ่ยชื่อเป็นตรงๆ เนาะ เป็นชื่อกลางๆ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากคุณตาวิถีไทย ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม